เราต้องส่งแรงใจเพื่อกระโดดถึงนี่ไงเราส่งแรงใจยังกับการ์ตูนอนิเมะนะครับเราต้องหวากหวากด้วยแบบเสียงดังน่ารำคาญนะครับผมและกระโดดไงยา เนี่ยโอ้ยยะ โอเค มาครับสวยครับโอ้โหตอนนี้เรามาถึงด่านนี้แล้วครับตอนนี้ ด่านกูจะนึกอะไรเดี๋ยวด่านทะเลทรายด่านทะเลทรายเออ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกระโดดกี่รอบทำไมเล่า หัวโล้นๆเลย คุ้นอีกแล้วกูคุ้นมากคุ้นแบบรอบที่เอ่อนับก่อนอ่าหนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเยอะไปเปล่า อาฟีมีโลเล แม่นาอิชิมีนามอนามีนะงอนนี โทไอเอ็นไม่รู้โลกเราเป็นสีชมพูเพลงก็น่ารักแต่คนเล่นไม่